สุดจะทำฉันทำได้แต่ร้องไห้น่มาแกไม่มีทางชนะฉันได้ พี่อารยาอยาค่ะอย่าทำดีๆดค่ะพี่อารยาอยาค่ะออพี่ชาวีพี่ชาวีช่วยดีนดด้วยอารยาทำไมถึงห,หนุโหดร้ายแบบนี้ตบม,มันเลยค่ะตบม,มันเลยค่ะมมจิตใจคุณทำด้วยอะไรผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆ <c oughs> เป็นไงล่ะโดนทิ้งเจ็บมากไหมดีดีทำไมต้องทำแบบนี้พี่ไปทำอะไรให้เธอจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันพี่ไปแย่งอะไรเธอความรักเลยล่ะใครๆต่างก็ลุมรักเธอไม่ใครสนใจเันเลยไม่จริงเลยนะดีดีทำไมจะไม่จริงแกได้ทุกอย่างก่อนฉันคุณชาวีไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ ผู but, no logical, ้ชายเงอ้ง่อยอยงนั้นแต่ฉันก็เลิกแล้ล่ะใช้ของเหลือต่อจากน้องคงไม่เป็นไรนะคะคุณพี่อารยาก็พอว่าเร็วอย่างนี้ล่ะถึงไม่มีใครรักเธอมันี่ว่าตัวเองมีมือคนเดียวหรือไงดีดี ล้องเข้าไปชาวบ้านจะได้รู้ว่าผู้หญิงบ้านนี้แย่งชายกันเองอออจำไว้อารยาวิวัฒนากุลจะไม่เป็นเหยื่อของเธออีกต่อไปเอ้ยเอ้ยเจ็บในหยีบ้า